คณะสงฆ์องค์เจ้าทุกรูปนะครับ ที่มาแต่ทางศรีสะเกษ มาแต่ทางวัดศรีประดู่
มหกรรมโรงทานน้อยนาเหล่ากับชีวิตบ้านๆ สมานดาวคะนอง
บุญมีบ้านดาวคะนองครับ
ครับ
คนบ้านเฮาครับ
มาหาของโรงทานที่ไหน
มาทำบุญครับ
อ๋อ มาทำบุญ ขณะนี้นะครับ บรรยากาศกำลังเริ่มนะครับ มหกรรมโรงทานเริ่มแล้วครับ เริ่มแจกสิ่งของแล้วครับมื้อนี้ จะพาเบิ่งพาชมบรรยากาศกันยาวๆ ครับมื้อนี้ กับผมชีวิตบ้านสมานดาวคะนองครับ เป็นมหกรรมโรงทานเป็นครั้งยิ่งใหญ่ของบ้านน้อยนาเหล่าครับ มาเที่ยวไหนนะครับ คนเยอะมากครับพี่น้อง บ้านน้อยนาเหล่าครับผม จะพาไปเบิ่งบรรยากาศกันยาวๆ ครับมื้อนี้ อยู่น้อยนาเหล่าครับ โอ้ คอยทายอันเพิ่นร้องสารพัน เอามาทายเอาเจ้าดอก
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เป็นสิ่งดีของญาติโยม ดอกไม้และธูปเทียน จึงจะเปลี่ยน
รู้สึกว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยครับผม เข้าแถวเป็นระเบียบครับ อยู่น้อยนาเหล่าครับ นี่คือสายบุญนะครับ สายบุญจากมหกรรมโรงทานวัดบ้านน้อยนาเหล่าครับผม เพิ่นแจกครับ เพิ่นแจก หลายกว่าบ้านไหนวะ บ้านใหญ่เด้น้อยนาเหล่า คนเยอะมากครับ อยู่น้อยนาเหล่าครับผม โรงทานก็หลายเนาะมื้อนี้เนาะ
หลายครับ
ครับ เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมครับ บรรยากาศโรงทานครับผม สายบุญครับผม ครับ นี่อีกหนึ่งโรงทานครับ จากน้อยนาเหล่าครับ ฮะ สายบุญมาจากครับ จากไสครับสายบุญนี่ สายบุญมาจากไสครับ
สามแยกหัวยางค่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับผม
แสงรุ่ง สามแยกหัวยางเด้อ
ครับ สายบุญ สายบุญจากบ้านหัวยางครับผม
หยาดน้ำก่อนนะคะเด้อ
ครับ
หนองนกทานะครับ บ่ได้แม่นมาไกลๆ แถวบ้านโนนสูงเฮาพุ้นละนะครับท่านนะครับ กลับมาฮอดมาถึงกันทุกๆ ปีนะครับ ปีนี้เรียนเชิญท่านซอยครับ ผู้ซอยเฮาท่านยังเทื่อของตรงนะครับ มาฮอดมาถึงกัน เรียนเชิญทางด้านหลังท่านประธานสภาเฮาอยู่ไสน้อ ท่านบุญมีถนอมพงษ์ครับ ครับ เอาแขกทางพี่นี่เด้อครับ ท่านประธานสภา เรียนเชิญ เรียนเชิญ เดี๋ยวท่านบุญมีพาไปนะครับ พี่ไอ้
แจกหยังเนาะครับนี่
เทศบาล
โอ้ เตี๋ยวครับ
ผู้บ้านทั้งผู้ซอยเพิ่นนะครับ ทั้งบ้านโนนสูง พี่น้องเข้าแถวกันเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ทั้งไก่ทั้งอื่นก็แล้วแต่เพิ่น แต่ทั้งเฮานี่
เตี๋ยวครับ เตี๋ยว
ต้นเงินนี่บ่แม่นต้นเงินธรรมดานะครับ ปักแล้วให้พ่อแม่
เอาแถวไหม เอาเตี๋ยว
สวัสดีครับพี่เป้คนสวย ยินดีต้อนรับท่านครับ
สวย
ขอบคุณทีมงานยูทูบเบอร์ ขอบคุณ มื้อนี้บ่ขายลูกชิ้นบ่ ขายอยู่ครับ ขอบคุณหลายๆ มาเอาบุญนำกันครับ พี่น้องทางบ้านน้อยนาเหล่า วัดสุวรรณารามน้อยนาเหล่า ตอนนี้นะครับ โรงทานขนมข้าวต้มนะครับ กำลังถือเป็น สางทีมงานทางด้านบ้านนาชุมใต้นะครับ โอ้ย มันคือเข้าแถวยาวแต่เนาะ แถวนี้เนาะ
มาแจกบ่ครับนี่
เข้าแถวอย่าง
อ๋อ ครับผม
เดี๋ยวก็จับก่อน
ครับ สายบุญอยู่บ้านไหนครับ สายบุญครับ อ๋อ อยู่กับน้อยนาเหล่าครับ เพิ่นมาแจกครับ สายบุญน้อยนาเหล่าครับผม ครับ บ้านเจ้าภาพเด้อพี่น้องเด้อ แจกหยังครับนี่ เป็นขนมเนาะครับเนาะ ครับผม ครับ หลากหลายโรงทานครับ น้อยนาเหล่าครับผม พอๆ กับบรรยากาศครับ
นะครับ แล้วก็ สท.หน่อยนะครับ ทางหัวหน้าเขต 1 เฮานะครับ คนละ 200 นะครับ มาออกปัจจัยนำกัน ทางด้านทิศเหนือก็มีขนมถ่าอยู่ด้วยครับ ประตูคุณครับ เห็นบ่ ครับ ประตูคุณมาแล้วครับ ที่คุณก็ได้ ทางด้านหลังก็มาอยู่ด้วยครับ ขนมทางด้านหลังก็มีอยู่ด้วย มาเลย ผู้ใดบ่ได้ขนมข้าวต้ม แสดงว่าบ่ได้มานาเหล่าละคนนี้
ไม่มีซอฟต์พาวเวอร์ ไม่ได้เป็นผู้แทนหรอก มีบุญมีความดีจึงได้ ที่ให้รักษาเนี่ย ที่อาตมาว่าบุญสังฆทาน ไม่ใช่สังฆทานซื่อๆ มหาสังฆทานด้วย เรียกว่าทานไม่ทำนายเวร
อยู่บ้านไหนครับ
มรรคทายกได้อุทิศบุญกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวร เข้าพระนิพพาน มาราธิราช อย่าได้โอกาส ตามผจญผลาญ มุ่งทำสิ่งใด ขอให้การงานสำเร็จสำราญ อยู่รอดปลอดภัย เดชะพระพุทธ พระธรรมบริสุทธิ์ พระสงฆ์ยิ่งใหญ่ จงเป็นที่พึ่ง กำจัดเวรภัย อันตรายใดๆ จงวินาศปราบเทอญ
มหาศิวกร มหาปัญโญ นะครับ เจ้าอาวาสวัดสุวรรณารามน้อยนาเหล่า คณะสงฆ์องค์เจ้าทุกรูปนะครับ ที่มาแต่ทางกันทรลักษ์แน่ ทางศรีสะเกษ มาแต่ทางวัดศรีประดู่นะครับ สส.แพร ทันทลี สันตพันธ์นะครับ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบล 167,245 บาท มาบ่ทันเบิด สาธุ
แจกน้ำบ่ครับ แจกน้ำดื่มครับ